กลับต่างจังหวัดร้อยเอ็ดทีไรดีเดย์ดูมีความสุขมากทุกคนวันนี้ก็เลยพามาเลี้ยงควายหนึ่งวัน
ช่วยดีเดย์ด้วยนะลูกไป
เป็นควายที่แม่ผมเลี้ยงอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ผมซื้อไว้ประมาณ สามสี่ ตัว
โอ
เอาไว้เลี้ยงวันนี้ก็พาเขามาดูควายนะ
้ เฮ้ยเขามาแล้ว
คือบรรยากาศดีมากอะเราไปถามเขากันว่าเขาชอบไหม
ขึ้นมาแล้วดีเดย์ เดย์ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
อ้าวคุยกับกล้อง ชอบ
ชอบครับ
ชอบเหรอครับ
ใช่ครับ เอามาแหล่ตรงนู้นได้ไหมอะครับ
หลังจากล่ามเขาไว้ในทุ่งนานะครับ ให้เขากินหญ้า แล้วก็ตอนเย็นก็ปล่อยมาก่อนเข้าคอกก็ให้เขาลงเล่นน้ำ
เขาเดินไปหายาเขาเล่นน้ำเพียบเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆ แล้วดูดิ หัวโผล่มาทีละตัว สองตัว สามตัว หลังจากนั้นผมก็พาเข้าป่าไป ซึ่งดีเดย์อยู่กรุงเทพอาจจะไม่เคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับผมก็เลยพาเดินเข้าป่าแล้วมันจะมี
เย้ โอ้ควายใครบ้างดีเดย์
ต้น
ไหนควายดีเดย์ตรงไหน
หญ้าเขาเรียกว่าต้นไม้
เฮ้ยเจอแล้วดีเดย์ไป
หรืออะไรสักอย่างอะ
ตรงนี้คืออะไร
ที่ตอนเด็กๆ ถ้าเกิดใครจำความได้
ลงตาบอก
ก็จะแตะปุ๊บแล้วใบมันจะหุบลงใช่ไหม
ลงลง
และดีเดย์เขาไม่เคยเจอแล้วก็ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวดิ เฮ้ย เขาหุบเลยตรงนี้ด้วย เฮ้ย ตรงนี้ด้วย เฮ้ยหุบอีกแล้ว
ผม
เฮ้ยตรงนี้ด้วยดีเดย์ตรงนี้ก็มี
นี่นะครับทุกคนกิจวัตรหนึ่งวันใน
เฮ้ยหุบอีกแล้ว
ที่ร้อยเอ็ดหรือบ้านเกิดผมเนี่ยพาน้อง
ตรงนี้ด้วย
ทำไม
นานๆมาที ก็เขามีความตื่นเต้น
เฮ้ย
หลายอย่างมาก เพราะ
หันหน้ามามองกล้องสิ
ในกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศอะไรแบบนี้
ดีเดย์ไหมลูก
ก็ถ้าเกิดใครรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่าต้นไม้อะไรสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ
ชอบไหมครับ ตามหา
ผมไม่รู้ไม่มีข้อมูลจริงๆ ก็วันนี้มาถ่ายให้ดูบรรยากาศที่ผมพาน้องดีเดย์มาทัวร์มาดูควายเข้าป่าดูต้นหญ้า คือดูเขามีความสุขมากๆ ถ้าเกิดใครอยากให้กำลังใจก็สามารถกดติดตามกดหัวใจกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ